อ้าวงั้นอีก2รอบ <laughs> นะครับท่านรองผู้ว่าบอกว่าท่านชอบอุโมงค์นะฮะเมื่อกี้เข้าแล้วกระสุนนานะครับเหมือนเข้าถ้ำขุนตาลนะครับโอกาสต่อไปนะครับในนามของสำนักงานราชจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ขอเชิญ นะครับ ผ่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านนิฐาแสวงทองนะครับเชิญหัวหน้าส่วนราชการ นะครับในสังกัดของจังหวัดราชบุรีพร้อมทั้งพี่น้องตำรวจทหารนะครับส่วนราชการของตำรวจทหารที่ตั้งอยู่นะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับได้มีโอกาสมาวิ่งแบบ99 Bogie นะครับจะเมื่อไหร่อย่างไรนะครับท่านพร้อมรับคำท้าเมื่อไหร่บอกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีได้ทันทีตลอดเวลาครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
ได้ท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
หลังเสร็จสิ้นภารกิจ
ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรีส่งคำท้านะครับ ผ่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดราชบุรี นะครับ ท่านผู้แทนจากทหารตำรวจนะครับ พร้อมเมื่อไหร่แจ้งมาได้เลยครับนี่ นะครับ
อัด